อ้าวสวัสดีครับวันนี้น้องนีน ได้เข้ามาเล่นในสวนสนุก Kidzoona นะครับแรกนะครับหลังจากที่เรียนมาแล้วหนึ่งสัปดาห์ค่อนข้างจะ เครียดน่าดูนะครับ <laughs> งอแง ทุกเช้าเลยนะครับ ตอนนี้น้องนีนเล่นอะไรอยู่เอ่ย นี่ครับประทับลายนิ้วมือนะครับ โอ้น่าสนุกนะฮะชอบไหมชอบไหม ชอบ มาเล่นฝั่งนี้ลูกนีนนี่มาเล่นฝั่งนี้บ้างลูกมาเล่นฝั่งนี้บ้างเร็ว เล่นฝั่งนี้บ้างเลย เออ นะ เล่นฝั่งนี้บ้างเลย อ๋อชอบไหมชอบไหมไหนทำรอยนิ้วมือทำรอยฝ่ามือแล้ว เนี่ย เห็นไหมเห็นมือหนูไหม เห็นรอยไหมเห็นรอยหนูไหม โอเค ไปไปที่อื่นต่อมีอะไรให้เล่นอีก บ้านบอลครับบ้านบอล นี่โดดไปเลย โดดไปแล้ว ว้าว เต็มเลย ไปสิไปโดดบ้านบอลสิลูกไม่ชอบเหรอลูก โอ้มาดึงดึงเลย นะดึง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  <laughs> เออดึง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  มาตรงนี้โดดมานี้แล้ว นี่โดดมาทางนี้แล้ว เออดึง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  เออดึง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  อ่าเบื่อแล้ว เบื่อแล้วไปเล่นอะไรต่อดี เล่นอะไรต่อดีครับ มีอะไรเอ่ย เอามาโยกมาโยก มาโยก อุ้ย <laughs> นี่ไปไปทางฝั่งนู้นแล้วนี่นี่ไปดูนี่นี่ฝึกอาชีพ นี่ฝึกอาชีพนี่ หนูอยากเป็นอะไรเนี่ยลูกไปขายของขายของ ขายของครับ
เต้ไปเลยมามาให้มาเล่นใหม่ เต้ไปติดต่อเบสบอย เก็บแล้ว
ไปดูข้างในข้างในมีอะไรบ้างไปดูข้างในสิ ข้างในดูข้างใน ลองดูข้างใน มีอะไรเออล้างจานล้างจานแล้ว โหล้างจานนี่อะไร กาแฟน้ำส้มเหรอลูก นี่มันขายของนี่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  ตรงนี้ได้ลูก โอ้โห เน้นเน้นปรุงอาหารที่ลูกปรุงอาหารลูกทำไง ทำอะไรเอ่ย
เสร็จแล้วยังคะทำกับข้าว เสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลยเสิร์ฟถ้วยใส่ถ้วยให้ข้าหน่อย้
โอ ทำดีๆลูกทำดีๆ
เสิร์ฟใส่ถ้วยให้ข้าหน่อย
อันนี้คืออะไรครับ แต่หนูทำอะไรให้ป้ากินหรือเปล่า ฮะ อันนี้ทำอะไรให้ป้ากิน เราแก้วอ่ะแก้วอยู่ไหนอ่ะเอาแก้วด้วยขอแก้วด้วย แก้วด้วยเร็ว แก้วให้ป้าแก้วหนึ่งเร็ว แก้วใบหนึ่ง อย่าไปแกะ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  แกะไม่ได้แกะไม่ได้ ซูชิซูชิ ซูชิโอ้นุ่มๆด้วย ซูชิ โอ้โหเอาจานมาใส่ดินี่เอาจานมาใส่ให้เรียบร้อยแล้ว จานมาใส่ให้เรียบร้อย เออจานมาใบหนึ่ง ใส่มาใส่มา เร็วเดี๋ยวป้าจะได้กินไหมเนี่ยป้าจะได้กินไหม ป้าขอ ไปละ คิดตังค์เหรอ คิดตังค์อ่ะคิดตังค์ทำไง กดยังไงกดยังไง open open กด open สิ ปุ่มนี้ กด ออกไหม
ขอบคุณค่ะ
ไม่ออก แคชเชียร์ไม่ออก
อันนี้ กินทีสองอันได้ป่ะ ครับ
ไปไหนต่อครับ
อ่าพ่ออาปากอ่ะ
ไปไหนต่อดี ไหนต่อดีครับ โอ้ท่าทางจะชอบอันนี้นะฮะ <laughs> โอ้ ไปไหนต่อนี่ไปดูรถไฟนู่นไปไปดูรถไฟรถไฟรถไฟเห็นไหมรถไฟ อ๋อรถไฟ มีต่อรถไฟนะครับ นี่นะฮะ เป็นไงเอ่ยรถไฟยาวไหม
แม่แม่
นี่รถไฟไปแล้วพี่เล่นแล้วนี่เห็นไหม
เออชน
พี่เล่นให้ดูแล้ว อันนี้อะไรเอ่ย โรงจอดรถนะครับ
แล้วไป อ่า นี่ นี่ เอารถมาเอารถ
รถสีอะไรรถสีอะไร
ดำ
สีดำ
นี่สีเหลือง
รถสีเหลือง
นี่
นี่รถสีอะไร
แดง
รถสีแดง
นี่เอาไปอยู่ตรงนี้แล้วก็
รถไม้
ดูนะ นี่มันก็จะลงลงมา เออโดนรถชน
อืม
ไอ้รถติดขัด
ตรงนี้อะไรครับที่จอดรถเหรอ โอ้มีลิฟต์จอดรถด้วยครับ
แล้วมีที่จอดรถข้างหลัง
ที่จอดรถอยู่ข้างหลังอ๋อชั้นสองกับชั้นหนึ่ง นะครับ
ตีดตีดรถแท็กซี่ นี่เข้าไปทางนี้แล้วก็จอด รถอีก อ่ะ
น้องนินมาเล่นค่ะ
ครับตอนนี้แม่กิ้นนั่งรออยู่ข้างนอกนะครับให้ป๊าป๊าเข้าคนเดียวนะ มาดูน้องกิ้นอ่า
เด็กเยอะเลย
<laughs> มาดูน้องนินต่อนะครับว่าน้องนินเล่นถึงไหนแล้ว น้องนินยังอยู่ที่เดิม มีอะไรบ้างนะครับนี่เลย มีเกมบนจอแท็บเล็ตให้เล่นด้วยนะครับ โอ้ลิฟต์เอาเลยเอาขึ้นมารถขึ้นมาทำไงเอาขึ้นมาชั้นสองลูก ขึ้นมาชั้นสองสิ นี่ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ อ่านี่ขึ้นมาปุ๊บขึ้นมาปุ๊บใช่ไหม รถก็ขยับมานี่เลยนี่เลยปืนแล้วก็หมุน ไป แล้วก็สไลด์ไป โอ้โห อย่างนี้ไงเห็นไหม เห็นไหมครับ นี่เอารถเหลืองเอารถเหลืองลงยังไงอ่ะรถเหลืองลงยังไงอ๋อลงแล้ว รถลงมาแล้วโอ้โหลงมาแล้ว อ่า เอารถแดงขึ้นไปยังไงรถแดงจอดมาปืนเข้าไปปุ๊บ นี่นะนิน นี่ครับขึ้นแล้วปึ๊บขึ้นมาจับไว้จับไว้ นี่รถมาแล้วลูก ปึ๊บมาแล้ว แล้วก็หมุนนี่หมุนอย่างนี้ลูก โอ้น้องนินไม่สนใจเลย เล่นของหนูคนเดียวเลย ออกมาตรงนี้แล้วก็ไปนี่ปื๊ด มานี่ปุ๊บยังไงต่อ คันนี้ ขยับจอดปุ๊บ อ่าจอดนี่อ่ะจอดนี่ จอดนี่ปุ๊บปล่อยปล่อยปล่อย เลื่อนมา จอดแล้วเห็นไหม จอดแล้วเห็นไหม อ๋อ ไงครับ อ่ารถขึ้นไปแล้ว ตอนนี้น้องนีนมาเล่นบ้านนะครับ มาเล่นแบบ บ้านจำลอง มีคนอยู่ในบ้านด้วยอ่ะโอ้ ในห้องน้ำอยู่ไหน ห้องน้ำอ่ะไหนห้องนอนอยู่ไหนลูกห้องนอนอยู่ไหน ห้องนอนอยู่ไหนโอ้ห้องนอนอยู่นี่ด้วยไหนห้องครัวเห็นไหมห้องครัวอยู่ไหนห้องครัวอยู่ไหน ห้องครัวอยู่ไหนเห็นยังเห็นไหมห้องครัวอยู่ไหนแล้วชี้แล้ว เห็นไหม เห็นห้องครัวไหม นี่ว่าห้องครัวอยู่ไหนครับห้องครัว ห้องครัวอยู่ไหนเห็นยังตรงนี้ป่ะ ห้องครัวใช่ป่ะ อ๋อ ชั้นสองเป็นห้องนอนนะครับชั้นสองเป็นห้องนอน นะครับ อุ้ยอุ้ยโอ้โหลูกอะไรครับเนี่ยโอ้โห เย้ โผล่มาแล้ว มีตุ๊กตาให้จำลองการใช้ชีวิตในบ้านด้วยนะครับนี่ โอ้โหนี่อะไร อันนี้เข้าห้องน้ำอยู่ นั่งชักโครกอยู่ใช่ไหม กำลังถ่ายท้องอะไรกำลังกำลังอื้ออยู่เนาะ อื้ออยู่อื้ออยู่ คนนี้ทำอะไรคนนี้ทำอะไร นอน คนนี้นอนอยู่ใช่ไหมลูก คนนี้ทำอะไรครับ
นี้
นั่งเล่นอยู่ใช่ไหม นั่งเล่น พี่เขียวนั่งเล่นอยู่ แล้วก็ พี่คนนี้ ถ่ายอยู่นะครับ <laughs> อ่าวันนี้ มุมนี้คืออะไรครับ อ่าชุดเคาะตีนะฮะ ชุดเคาะชุดตีสำหรับทุบนะครับแล้วก็มีนิ้งหน่องมีฉาบ แล้วก็อะไรเอ่ยโอ้ <laughs> ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหมเสียงดังไหมเอาใหม่ เอาใหม่นิด เนี่ยเนี่ย เออเห็นไหม เอาไหมทำไม ดังไหม <laughs> นี่มาทุบนี่ทุบนี่ทุบนี่ นี่ไงไม่เล่นเหรอลูกโอ้โหไม่สนใจเลยฮะเดินหนีเลย อันนี้อะไรเอ่ย รถมารถมารถมานี่โอ้โหรถมา นีน ไปต่อนู่นปะนี่บ้านลมสไลเดอร์ปะลูกสไลเดอร์ไหม สงสัยกลัวสไลเดอร์นะครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้ไปเล่นสไลเดอร์ที่หนึ่งนะฮะแล้วมันสูงมากเลยนะครับ จนไม่เล่นอีกเลยนะฮะสไลเดอร์ ลื่นออกลื่นลงมาแล้วก็สไลด์ลงมาแล้วก็ ทำหน้าเหวอไปเลยนะฮะเกือบร้องไห้นะครับวันนั้น ตอนนี้ก็เล่นเบาๆไปก่อนนะครับ นีนจ๋าหนูนี่ สไลเดอร์ไม่เอาลูกเนี่ยสไลเดอร์ไม่เอาเหรอลูกโอ้โหเดี๋ยวป้าไปด้วยเอาไหม โอ้ถ้าเข้ามา Kidzoona แล้วไม่ได้เล่น อ่าของเล่นชิ้นใหญ่นี่ จะคุ้มไหมเนี่ย แล้วก็มีบ้านอ่ามีเด้งดึงนะฮะ บ้านบอลเด้งดึงของน้องนิน อ่า ค่อนข้าง อ่าจะไม่ค่อยชอบนะครับ นี่ไงลูกอันนี้ทุบได้ทุบได้ทุบเลย ทุบ yellow อ่ะทุบ yellow ทุบ yellow โอเค เอากลับด้านกลับด้านทุบ green ทุบ green ไม่ได้ไม่ได้ได้แค่สี ทุบสีแดงอ่ะทุบสีเหลืองทำไง สีเหลือง อ่าทุบสีเขียว สีเขียวก่อนสีเขียว โอเค อ่าทุบให้มิดเลยเอาใหม่เอาใหม่ ทุบสีแดงสีแดง ทุบสีเขียว สีเขียว ไม่ได้เอาแค่สีลูกสีเหลือง โอเค อันนี้คืออะไรครับ อันนี้ตียังไงเอ่ย อันนี้งงๆนะฮะ กลับไปที่บ้านจำลองต่อนะครับ นี่ฮะอันนี้มาดูว่า จะอยู่กันยังไงอ่ะใครจะเข้าห้องน้ำอ่ะอ่ะมาดูกัน อ่าไหนไหนไหนพี่พี่เข้าห้องน้ำทำยังไงพี่จะเข้าห้องน้ำทำยังไงพี่เข้าห้องน้ำทำยังไง พี่เข้าห้องน้ำนี่ครับ นี่ที่อาบน้ำโอ้ที่อาบน้ำไหนพี่จะนอนทำไง ไหนจะขึ้นมานอนทำยังไง ถ้าจะถ้าจะนอนทำไงลูก ถ้าจะนอนทำยังไง นอนทำไงลูก อาจจะนอนแล้วจะนอนแล้วง่วงนอนแล้วทำไงลูก เดี๋ยวง่วงนอนแล้วทำไง อ่าง่วงนอนแล้วทำไงเข้านอนโอ้โห เข้านอนแล้วเปิดไฟนะเปิดไฟด้วยใช่ไหม เปิดไฟแล้วโอเคสว่างละสว่างละ สว่างละอืม เอาละครับตอนนี้น้องนินอยากมาเล่นรถแล้วโอ้มีปิดประตูด้วย อยากลองขับรถดูบ้างทำไงโอ้โห ปิดประตูแน่นๆปิดประตูแน่นๆเลยกดเข้ามากดเข้ามา เออได้ไหมได้ไหมเดี๋ยวป้าดูสิ เดี๋ยวป้าดูสิ อ่าได้แล้วอ่ะถอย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  ถอยไปแล้วโอ้โหรถนี้ใช้เท้าใช้เท้าบังคับแบบนี้เลย ไปเลย เลี้ยวโอ้โห ไปแล้ว ออกแล้วเหรอออกแล้วเหรอ เสร็จแล้วเหรอลูกทำไมจอดเร็วลูก อ่ะลงลงลงไม่ค่อยลง ปิดประตูด้วย โอ้โหเล่นเร็วจังเลยรถที่โอ้ไอศครีมทำยังไงไอศครีมทำยังไง
เอาอันไหน
อ่ะใส่ที่ใส่อะลูก ไอศครีมทำยังไง
ใส่กล้วยหรือใส่อะไร
นี่ทำอย่างนี้ลูกนี่อย่างนี้นี่นี่มาซื้อกับพี่เขาเนี่ยเร็ว
ใส่
เนี่ยมาซื้อกับพี่เขาเนี่ยอ่ะ
ใส่จะใส่
นี่นี่อยากได้อะไรเนี่ยบอกพี่เขา
จะใส่อันไหน
อยากได้อะไรลูกชี้เลยชี้เลยบอกพี่เขา
ใส่
เอากลวยไหมเอากลวยไหม กลวยไหมครับ
เอาเอารสอะไรเอารสอะไร
อ่า <laughs> โอ้นี่ครับมีคนขายด้วยนะคนขายเก่งจังเลยครับนี่น้องคนขาย นินบอกพี่เขาสิหนูอยากกินรสไหนบอกพี่เขา
นี่
ชี้ชี้ชี้แล้วอยากได้อันไหนชี้ ไม่ชี้ <laughs> หยิบเลย โอ้นี่นี่จับดีๆจับดีๆจับดีๆอ่ะใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่อย่างนี้นี่ใส่อย่างนี้ นี่ไงไอศครีม สองรสได้เลยโอ้โห ได้ไหมสองชั้นได้ไหม อ่าเก็บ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  โอ้ฮะมีแคชเชียร์ด้วยนะเนี่ยฮะคิดตังค์อยู่โอ้ ไหนป้ากินสิ อ่าอร่อย นินชอบสองอันนี้ใช่ไหม ช็อกโกแลตชิพแล้วก็รสมะนาวใช่ไหมลูกสีเขียวอ่ะ รสมะนาวอ๋อโอเค แล้วหนูทำอะไรอีกครับมีอีกไหม โอ้นี่นี่มีที่ตักด้วยมีที่ตักด้วยตักยังไงเนี่ย อ๋อที่ตัก มีที่ตักไอติมนะฮะ โอ้โหรู้ได้ไงเนี่ย <laughs> โอ้โอเคโอเค อันนี้น่าจะเป็นอะไรเดียว วานิลาป่ะ ไม่ใช่ อะไรอะไรโอ้โหแบบกลวย <laughs> นี่ป้ากินไม่หมดนะ เต็มมือหมดแล้วเนี่ยพอแล้ว อันนี้คืนไป เอาไปวางไปวางตรงหลุมวางนี่วางนี่ เอาวาง วางให้หมดเลยเออวาง ที่สอง สามมีอีกไหม
แต่ว่ามันไม่มี
โอ้คนขาย
ไหน
เนี่ย นี่
บอกว่า
ป้าอ่า สวัสดีครับ
เอาตังนี่ไหมใส่ โอ้โหเอาแพงด้วยสามสิบ
โอ้ สีส้มอันหนึ่งโอ้โหได้แล้วครับ
ของอีหัว
กี่กี่บาทนี้กี่บาท
เลยว่า
กี่บาทนะ คิดตังคิดตัง คิดตังอ๋อ อ่ามาคิดตังเอาตังตังทอนเลยขอตังทอนเลยอ๋อโอเค ได้ตังทอนแล้วนะครับคิดตังเนี่ย อันนี้อันนี้คิดตังใช่ไหมลูกอันนี้เหมือนเซเว่นไหมเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นเนาะ
เว่น
เหมือนเลยเนาะ อ้าวอิ่มแล้วอิ่มแล้วนี่ป้า ป้าอยากได้ ป้าอยากได้ช็อกโกแลต ป้าขอช็อกโกแลตได้ไหม ช็อกโกแลตโอ้โหหยิบช็อกโกแลตอันนี้คือตักรอไว้แล้วนะฮะเอาคิดตังยังไง คิดตังด้วยลูกคิดตังด้วยเร็ว คิดตังคิดตังคิดตัง อ่ะ อ่ะคิดตังคิดตัง ตังโอเคมีตังทอนไหมลูกอ่ะทอนมาทอนมา ตังทอนไม่มีเหรอลูก ให้ไปหนึ่งบาทนะครับ จะได้ไหมตังทอน ให้หนึ่งบาททอนเท่าไหร่ทอนห้าบาท โอ้คุ้มจริงๆแล้วก็อะไรเอ่ยอ่ะทอนอีก <laughs> โอเค นะครับจ่ายไปหนึ่งบาทก็ได้คืนมาสิบห้าบาทนะฮะแถมไอติมหนึ่งอันนะครับ
บ้านเรารวยนะ
อ่ะอันนี้คืนกลับไป นี่ครับน้องนีนนะฮะเดี๋ยวไปเล่นอย่างอื่นต่อไหมลูก
ถ้าจ่ายแล้วนะ
จ่ายแล้วใช่ไหม
จ่ายเองจ่ายว่าจะ
เอาถ้าทางจะชอบนะครับร้านไอติมนะฮะ
หนีไม่ได้อ่ะ
หนีบไม่ได้หรอครับต้องเอาด้านนี้ครับเออแล้วกดเข้าไป อันนี้รสอะไรสีส้มกับรสมะนาวสีเขียว โอเคครับ ขอไอติมช็อกโกแลตครับ ไอติมช็อกโกแลตแท่งหนึ่งครับ ช็อกโกแลตอยู่ไหนครับ ไอติมช็อกโกแลตครับ โอเคครับ ช็อกโกแลตโอ้แถมด้วยครับแถมด้วยโอ้โหไหนคิดตังกี่บาทคิดตังกี่บาทคิดตังย่างคิดตังย่าง คิดตังก่อนนะคิดตังคิดตังกี่บาทกี่บาท คิดตังก่อนคิดตังก่อน นะคิดตังอ๋ออันนี้คือแถมตังด้วย <laughs> อันนี้แคชเชียร์ครับนี่คนขายโอ้โหเก่งจังเลยลูก ป้าขออ่ารสส้มหน่อยรสส้มแล้ว ขอรสส้มหน่อยครับ อ๋ออิ่มแล้ว
ของแถมด้วยครับคุณ
รสส้มมาโอเคอ๋อรสส้มใช่ไหมลูกโอ้โห อันนี้รสส้มหรือเปล่า
สิบบาท
สิบบาทแล้วครับ สิบบาทแป๊บหนึ่งนะ อ่าแป๊บหนึ่งสิบบาทอ้าวสิบบาท ครับตรงนี้น่าจะสนุกนะครับน้องๆ
ไอเจ้าของวัวนั่นก็ไปเล่นเนี่ย ไอไอตัวของเจ้าของวัวอยู่นู่น
เหรอ
นี่นู่น
อ๋อ
เดม ไอเดม
อ่าเก็บเข้าที่เดิม โอ้โห แม่ครัว
ก็เราพลาดได้
อันนี้อะไรอ่ะเครปเหรอโอ้เครปเครปผลไม้นะครับ อ่ะดูบรรยากาศรอบๆนะครับ โอเค เลิกงานยังนินเลิกงานยังเอาหมวกไปเก็บก่อน หมวกไปเก็บก่อนลูกไปแขวนไว้ตรงนู้น เอาหมวกไปเก็บก่อนแล้วแขวนไว้แขวนไว้ตรงไหนแขวนไว้ โอเคเก่งจังเลยป่ะไปที่อื่นต่อครับ